ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็พบกับผมนนท์เอง ก็ห่างหายจากการลงคลิปไปนานเพราะว่าไลฟ์ทุกวันเลยนะ ก็วันนี้มีตัวละครใหม่เข้ามาหนึ่งตัวชื่อว่าตัวฮิลดานะน้องฮิลดา เป็นตัวละครประจำเดือนสิงหาคม ขอบอกเลยว่าโหดมากเพราะว่าไปเจอมาแล้วนะ ก็ skill น้องฮิลดา เมื่อตก landmark ฝ่ายตรงข้ามมีโอกาส 90% จะ จ่ายค่าพื้นฐาน จะจ่ายค่าพลังพื้นฐาน 85% และเปลี่ยนพื้นที่นั้นเป็นพื้นที่ไร้สี2 turn พูดเร็วๆเหนื่อยพื้นที่ไร้สีนี้ มีจะกลายเป็นของเราถ้าเราทอยเต๋าหรือ นั่นแหละ ถ้าเราทอยเต๋านะมันจะลดจำนวน turn ลงนะที่ไปเจอมานะ แล้วก็มันจะเปลี่ยนเป็นของเราถาวรเลย ก็ถ้าเราเจอวิธีแก้ก็ นะ ไปตกซะเหมือนพื้นที่เป่ายิงฉุบอะ ที่เป่าปุ๊บแล้วเราแพ้หมดอะฝ่ายตรงข้ามจะเมืองเราจะไร้สีทั้งหมดเลยนะคล้ายๆกันเลยซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มากนะ อี skill เมื่อก่อสร้างมีโอกาส 85% จะจ่ายค่าเดินทาง ค่าก่อสร้าง 5 เท่าและอัปเกรดเป็น landmark ทันที เมื่อทอยเต่า double จะได้รับเงินเดือน 120% นะ อีก skill ก็ เมื่อเริ่ม turn เริ่มการทอยเต๋า 55 จะชาร์จโล่สูงสุด 2 ขั้นบวก 10 เมื่อไม่แสดงผล อีก skill เมื่อจบ turn มีโอกาส 70% จะทอยเต๋าต่ออีก 1 ครั้ง และทอยเต๋านี้จะแม่นยำ 100% ที่อีโวเมื่อก่อสร้างมีโอกาส 60% จะย้ายไป 5 ช่องหน้าหลังบวก 10 เมื่อไม่แสดงผลนะ เดี๋ยวนี้เขาฮิตเทรนนะเนี่ย ฮิตกับการ มีโล่ทองของตัวเองนะ ก็น้องเป็นตัวสายวิกนะ เดี๋ยวไปเปิดให้ดูที่เจอมาขอรีวิวให้หมดก่อน น้องฮิลด้าหาได้จากการอัปเกรด แมวเหรอ แมวเป็นเลเวล max แรกกอง เสือ S บวก และแมวเลเวล1ก็ทำอย่างนี้ไป5รอบก็ได้ฮิลด้ามา ถ้ามีฮิลด้าจะได้อัญมณีกันจัดนิทรรศการก็ ดูรู้เลยนะคะว่ามากันใครนะ ถ้าสะสมเสือ2อันได้แผ่นลอยฟ้าหลุมดำ4อันได้หมวกปาระเบิดซึ่งก็นะใส่วิกเข้าใจแหละ คอตูม ก็เพิ่ม กันการขโมยเงิน 60% มาซึ่ง ก็กันน่าจะกันนั่นน่ะชื่ออะไรนะ เอลินน่ะน่าจะกันแมงกะพรุนเอลินได้ น่าจะกันขโมยเงินคีมุนได้ตีนแมว น่าจะ ก็ นอกจากนี้ก็จะมีอัญมณี เพิ่มเงินเริ่ม turn 80% นะจะไม่ได้ละ แต่เนี้ย การ warp เริ่ม turn 60% เนี่ยดีนะเวลาเจอคีมุนแล้วเนี่ย คีมุนในพวกนี้เป็นง่อยเลย ก็ มีแค่นี้แหละ ก็อยากหานะเพราะว่า ไปเล่นทีมมาปกติผมจะเล่นทีมกับอีก ID หนึ่งนะเพื่อเก็บ RP อะล้มเมืองแพงๆแล้วก็ไปเจอมา เศร้ามากโดนดับมันเปิดให้ดูเลย ก็คิมุนได้เริ่มคนแรกนะ เร็วขึ้นอีก ก็คิมุนผมจะทอยมาอย่างนั้นอย่างนั้นนะแล้วก็เก็บโล่2ชั้นกดโดน แล้วก็จะทอยไปไหนก็ได้ปุ๊บใช่ไหม แล้วดูนางทอยนางได้ในคนที่2นะได้ต่อจากคิมุนผมดูนะ ซึ่งมันเป็นอะไรที่แย่มาก ทอย12ใช่ไหม วับเป็นลอยฟ้าติดไม่วาร์ปนะจะจาม มาข้างหลัง ที่โวติด มาตรงนี้ปุ๊บ มาทำเป็นพื้นที่ไร้สีแต่ว่ามีโดนอยู่ พื้นที่ไร้สีเลยไม่ติดนะ แล้วก็มาปุ๊บ นี่เป็นพื้นที่ไร้สีแล้วปุ๊บ นางก็จะ ทอย3ไม่วาร์ป ปุ๊บแล้วก็ทอยมาข้างหลังเว้ย เริ่มมาข้างหลังปุ๊บ จำนวน turn ก็จะลดลง เนี่ยเหลือ1 turn แล้วนางก็จี้เอ้ย skill ทอยต่อติด ปุ๊บ ก่อสร้างปุ๊บอ้าวเริ่ม turn ใหม่อ้าวใครเปลี่ยนเจ้าของเอาแพ้เลย เนี่ยซึ่ง มันเป็น skill ของ skill set ของนางเองไม่ใช่จี้อีโวนะ เพราะ costume เอ้ยพอ costume นะ costume นางมันแค่กันขโมยเมือง ซึ่งบอกเลยว่าจะหานะ ก็ไม่รู้ว่าจะปิดไหมมี10,000เดียวเอง ก็คลิปนี้พอแค่นี้ไว้พบกันใหม่คลิป สุ่มหา สักชื่อเนี่ยลืมชื่อไปแล้ว ดิวต้าเกียวต้าอะไรอย่างชื่อแปลกๆหน่อยชื่ออะไรนะเอาล่ะวันนี้ก็พอแค่นี้ไว้พบกันใหม่คลิปสุ่มฮิลต้านะบ๊ายบาย เฮ้ยเอามาดิเฮ้ย